เกิดอะไรขึ้น อุ้มลักขณาบอลกฤษณะ อันฟอลโล่อินสตาแกรมอีกคู่ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนักแสดงสาวที่ตั้งแต่มีครอบครัวก็ยังสวยไม่ส่าง สำหรับอุ้มลักขณา อมิตรสูญ ภรรยาของบอลกฤษณะอมิตรสูญ และล่าสุดทำเอาโซเชียลร้อนฉ่าเพราะชาวเน็ตต่างจับตาว่าเกิดอะไรขึ้น เมื่อตัวแม่สายเซฟ อุ้ม ลักขณาบอลกฤษณะ อันฟอลโล่อินสตาแกรมกัน ในขณะที่ล่าสุดเพจดังอย่างเจ๊มอยหนึ่งร้อยแปดก็ได้โพสต์ระบุข้อความว่า กูจะไม่ตัดสินใครว่าเลิก หรือไม่เลิกจากการอันฟอลโล่กันหรือพวกโพสต์อะไรเศร้าๆอีกแล้วเครื่องหมายสี่เหลี่ยมผัวเมียสายแซบก็เช่นกัน ท่ามกลางชาวเน็ตที่ออกมาคาดเดาว่าใช่เธอหรือไม่ งานนี้ต้องรอเจ้าตัวออกมาชี้แจงอีกครั้ง